สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองบัวสิมครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาแนะนำวิธีใส่ลูกแหนะครับเด้อ ก่อนอื่นเลยก็อยากสิแนะนำครับ เพิ่มเติมสำหรับทุกท่านเลยนะครับ ถ้าสานแห เฮาสานเพลามาแล้ว รอบสุดท้ายก่อนสิสู่ลูกแหเนี่ย ก่อนสิใส่ลูกแห ให้เอาด้ายขนาดเบอร์ใหญ่ขึ้นสานนะครับ มันจั่งสิบ่แพ้ลูกแหเฮา สานอีกจักรอบหนึ่งครับ สิเป็นด้ายขนาดเดียวกันกับที่เฮาสู่แหก็ได้ครับ นี่ครับ ซึ่งของผมนี่แหด้าย 6 ผมก็เอาด้ายเบอร์ 12 สานครับ นี่ครับ ผ่านตีนมัน มาครับ บัดนี้มาเบิ่งวิธีใส่ลูกแหกันเลยครับ อันนี้ของผม ผมตัดไปเลยเด้อครับ ผมก็เลยสิสานจั่งซี้ เพราะว่าผมตัดขาดไปเลย ก็เลยต้องมาก่อใหม่จั่งซี้ครับ นี่ครับ อันนี้แหผมผืนนี้เป็นแห 4 เซนนะครับ ผมเอาตลับเมตรวัดเบิ่ง แห 4 เซน ลูกที่ผมใส่นี่เบอร์ 2 นี่ครับ ให้เอาห่วงที่สองนะครับ จ่งไว้ห่วงหนึ่ง เพราะว่าห่วงแรก ห่วงนี้เอาไว้เวลาเราจอดหรือว่าต่อกันครับ นี่ครับ จีมมันใหญ่นะครับ จัดระเบียบครับ กะขนาดให้มันได้ท่อกับตาแหตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ให้มันได้ท่อกับตัวนี้ครับ หรือให้มันยาวกว่า เหลื่อมๆ ยาวกว่าจักหน่อยเด้อครับ อย่าให้มันสั้นครับ อะไรอย่างซี่ล้างกระสานเลยครับ บีบไว้ สอดกอดรัดครับ นี่ครับ บัดนี้สิมาแนะนำให้เบิ่งวิธีเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ คำว่าลูกนอนกับลูกตั้งครับ นี่ครับ ลูกที่เฮาสานด้ายสานแหใส่นี่ครับ นี่ครับ เขาเอิ้นว่าลูกตั้งครับ แนวนี้ครับ แนวนี้เขาเอิ้นว่าลูกนอนครับ บัดนี้ นี่แหละที่เขาเอิ้นว่านอนเท่านั้นนอนนี่ ถ้านอนหนึ่งก็คือนี่หนึ่งลูก นอนสอง สอง สาม จั่งซี้ก็นอนสามครับ นี่ครับ บัดนี้เฮาสินอนเท่าใด เฮามาเบิ่งกันครับ วิธีของเฮานะครับเด้อ อันนี้เป็นวิธีของผมเด้อครับ นี่ครับ จับลูกให้มันได้แนวตั้งจั่งซี้ครับ ครับ นี่ครับ แล้วเฮาวัดอันนี้ครับ ตาแหนะครับ ดึงมาใส่ลูกตั้งนะครับ ว่ามันได้เท่าใดครับ จริงๆ บ่ถึงกับฉีกขนาดนี้นะครับ มันสิเฮ็ดให้แหแบนครับ ให้นึกถึงตารางหมากฮอต ตาหมากฮอต หรือว่ากระเบื้องเฮาครับ มันได้ฉาก ตาแหเฮาเวลามันออกเต็มที่นี่ ได้ฉากนี่มันก็ออกเต็มที่แล้วครับ แต่ว่าเฮาบ่เอาพอได้ฉากนะครับ ให้เลยมาจักหน่อยครับ เฮาก็จับวัด อย่างนี้มันได้ลูกตั้งลูกนี่ครับ เท่ากับเฮาสิได้หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ นอนสาม แต่จริงๆ ผมเบิ่งแล้ว นอนสามเนี่ยมันจะออกโพดนะครับ จะไปทางแบน ที่จริงมันพอดีก็คือสิอยู่ประมาณลูกนอนนี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ อยู่ประมาณลูกนอน แต่ว่าทีนี้เฮาใส่ลูกนอนบ่ได้ครับ ลูกแหมันสิบิด เฮาต้องมาใส่ลูกตั้ง เฮาเลยข้ามมาใส่ลูก นะครับ ลูก นะครับ ลูกตั้ง ซึ่งอาจจะเฮ็ดให้มันแบน แล้วบัดนี้เฮาจะต้องมีวิธีแก้ครับ วิธีแก้จั่งใดก็คือ สลับการนอนครับ ถ้าเป็นจั่งซี้นะครับ ถ้ามันฉีกหลาย เดี๋ยวเฮาลองซูไปเบิ่งจักประมาณจักสี่ขอครับ ถ้ามันแบนตามันฉีกโพด เฮาสิสลับนอนให้หน่อยลงนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ อันนี้เฮาได้แล้วว่านอนสามครับ เฮาก็สานเลยครับ เห็นบ่เนาะครับ หนึ่ง สอง สาม เฮาก็มาจับลูกนี่ ลูกตั้งครับ เห็นบ่ครับ นอนสามเนี่ยครับ ในแนวนอนกันนะครับ ก็มาจับลูกตั้งครับ นี่ครับ สานไปเรื่อยๆ นอนสามไปเรื่อย ให้ได้สี่ข้อครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ผมได้สามแล้ว ผมสานอีกข้อหนึ่งครับ ให้ได้สี่ข้อจังซี่เลยครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮามาดึงเบิ่งบัดนี้ครับ นี่ครับ ที่จริงมันก็ยังบ่นั่น ถ้าอยากให้ฮู้ว่ามันแบนหรือบ่แบน หรือว่ามันพอดีดี พุ้นแหละ ได้ประมาณจัก 10 ข้อพุ้นแหละครับ นี่ครับ ถ้าเฮาดึงเบิ่งลักษณะนี้ เนี่ย ดึงให้ตึงเลยนะครับเด้อ นี่ ให้สังเกตเบิ่งตาพวกนี้ ถ้ามันฉีกโพดครับ นี่ มันเป็นขนมเปียกปูนไปทั้งข้างจังซี่ครับ นี่ครับ ตานี่ ตานี่ นี่ครับ ครับ ลักษณะแบบนี้ ผมว่ามันอยากแบนจักหน่อยครับ เพราะว่าตาแหเวลามันออกเต็มที่มันก็คือ นี่ครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สังเกตนะครับ สองตานะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจังซี่ ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ลูกแหมันยังอยากหย่อนอยู่ เห็นบ่ครับ ที่จริงลูกแหมันต้องตึง ก็บ่ถึงกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเด้อครับเด้อ ให้มันเป็นขนมเปียกปูนยาวมาทางข้างจังซี่จักหน่อย เห็นบ่ครับ ส่ำนี้พอดีครับนี่ แต่ที่นี่ลูกแหมันหย่อนอยู่ครับ เห็นบ่ครับ ลูกแหมันหย่อน ที่จริงลูกแหมันต้อง ถ้าตาแหได้ประมาณนี้ ลูกแหนี่ให้มันตึงครับ อันนี้มันยังหย่อนอยู่ครับ บ่ครับ ซึ่งแบบนี้มันสิเฮ็ดให้แหเฮาแบนครับ ฉะนั้นวิธีแก้ของเฮาก็คือ เฮาก็ต้องสลับ เฮาฮู้แล้วว่าจังซี่มันแบนแล้วครับ ถ้ามันได้ส่ำนี้บ่แบนนะครับเด้อ อันนี้เฮาดึงตุงแล้วพุ้นนะครับ นะ ตาแหของเฮา มันออกมาทางข้างหลายครับพุ้นนะ เห็นบ่ครับ พุ้นนะ ให้มันได้ประมาณนี้พอดีครับ นี่ แต่ลูกแหตัวนี้ต้องตึงนะครับ ได้ประมาณนี้ ลูกแหตึงนี่ใช้ได้ อันนี้มันอยากหย่อนไปหน่อย เฮาก็มาสลับครับ จากนอนสาม นอนสามล้วน ฮู้แล้วว่ามันหย่อนครับ เวลาผูกเพลามันสิเตื้อยปากซาง เฮาก็มาขยับเข้ามาอีกครับ ลองเบิ่งอีก จากนอนสาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะ เฮาก็สิขยับเข้ามาให้มันเหลือนอนสอง หนึ่ง สอง นี่ครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วว่ามันอยากแบนครับ เฮาต้องใช้วิธีนี้ครับ นี่แหละผมถึงว่าถ้านอนสามล้วน ถ้าเฮาเฮ็ดทีแรกมันพอดี มันก็โอเคครับ อันนี้ผมว่ามันอยากหย่อน เวลาเฮาไปผูกเพลามันแบนครับ ผูกเพลาแล้วลูกมันหย่อนครับ แหว่าเวลาห้าวปลาก็บ่ค่อยอยากเข้าเพลา แล้วก็ออกปลาก็ออกแหไวครับ ให้เฮาขยับเข้ามาอีกครับ เนี่ย จากที่นอนสามล้วน หนึ่ง สอง สาม มาเหลือนอนสองครับ หนึ่ง สอง นี่ครับ แล้วก็นอนสามด้วยครับ บาดนี้ หมายความว่าสามกับสองสลับกันนะครับ เพราะว่าถ้าเอาสองล้วนมันก็สิหุ้มแหหว่านบ่ออก หมายความว่าให้เฮาสลับลองเบิ่งครับ เพราะว่าแรกๆ นี่เป็นการทดลองเลยแหละครับ ถ้าบ่ได้เฮานอนสอง บัดนี้เฮามานอนสามอีกเทื่อนึงครับ อันนี้มันจะกระทันนะครับ จีมผมมันใหญ่ครับ สอดยากแหน่จักหน่อย นี่ครับ กะให้มัน นี่ครับ พอดีกับตัวนี้ หรือว่าตัวนี้นะครับ กะให้มันพอดีกับตานี่ หรือให้ยาว เหลื่อมๆ ยาวกว่าจักหน่อยนะครับ อย่าพยายามระวังอย่าให้มันสั้นนะครับ ถ้ามันสั้นเดี๋ยวมันสิมีปัญหา เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งหลังจากอันนั้นว่าถ้ามันสั้นมันเป็นจั่งใดครับ แล้วก็ผมสิให้เบิ่งว่าแบบใดได้ใช้ได้หรือบ่ได้ครับ เวลาเฮาซูไปแล้ว นี่ครับ เฮาลองสลับเบิ่งเด้อครับเด้อ นอนสองแล้วเฮามานอนสาม บัดนี้เฮามานอนสองอีกครับ ลองสลับเบิ่งครับ เพราะว่าสามล้วนเนี่ยมันแบนครับ เฮาลองขยับเข้ามาอีก สามสอง แต่ถ้าเอาสองล้วนนี่หุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าตอนเฮาวัดทีแรกก็ถือว่าอันนั้นอยู่แล้ว เฮาว่าเฮาวัดพอดี แต่ว่ามันแบน เฮาก็เลยยับเข้ามาอีกจักหน่อย ใช้วิธีสลับเอานี่ครับ ผู้เฒ่าเก่าเขาเจ้าก็พาสู่จั่งซี้แหละครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ โตที่เฮาเฮ็ดใหม่นี่ นี่ครับ คือโตที่เฮาเฮ็ดใหม่ นี่ครับ สามสอง สามสอง ดึงเบิ่งครับ นี่ครับ มันก็สิดีขึ้นมาอีก ตามันบ่นะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ จากที่แรก นี่ครับ ตาตัวนี้ เห็นบ่ครับ มันออกทางข้าง ยาวออกทางข้างโพด พอเฮามาสลับเบิ่งปุ๊บ นี่ครับ มันดีขึ้นมา เห็นบ่ครับ สังเกตสองตานี่ครับ นี่ครับ จั่งสิถือว่าใช้ได้แล้วครับ ตามันอยากตูดแหน่เด้อครับ ผมบ่ได้ใส่แบบว่าบ่รูด ถ้าผู้ใดไอ้นั่นก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆ นะครับ วิธีใส่ลูกแหบ่ให้รูดนะครับ อันนี้ต้องการความไววิดีโอ ย้านวิดีโอมันยาวครับ นี่ครับ พอฮู้ว่าแบบนี้ได้ เฮาก็เอาแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลยครับ นี่ครับ นอนสาม นอนสอง นอนสาม นอนสอง ไปเรื่อยๆ เลยครับ แต่ว่าทีแรกนี่นอนสามล้วนมันแบนหมดครับ นี่ครับ คือแรกๆ นี่เฮาต้อง เขาเอิ้นว่าต้องเป็นการทดลอง หาหม่องมันได้ครับ ผมถึงบอกว่าผมบอกบ่ได้ว่าแหเท่านั้นเท่านี้มันต้องนอนเท่าใดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิสานให้เบิ่งยาวๆ จักหน่อยเด้อครับเด้อว่า นอนสามนอนสองแล้วมันได้จั่งใด มันงามบ่ เดี๋ยวขออนุญาตสานนะครับเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อครับ บัดนี้เห็นบ่ครับ ตั้งแต่ผมสลับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อครับบัดนี้ ตั้งแต่ผมสลับนอนสองมา นี่ครับ สลับนอนสองมาแล้วเฮาดึงแหให้มันตึงนะครับ สานได้ประมาณจัก 11 ข้อหรือ 10 ข้อ นี่ครับ ผมเริ่มสลับนอนสองมาตั้งแต่ตัวนี้นะครับ สามสอง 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 สาม สอง นี่ครับ จักข้อแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ข้อครับ แล้วเราก็มาดึงลูกแหให้มันตึงเลยครับ บัดนี้ ดึงเบิ่งนี่ครับ เราจะเห็นว่าตาแหเฮานี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ สังเกตพวกนี้ครับ มันออกไปทั้งข้างเป็นขนมเปียกปูนจังซี่ครับ นี่ ถือว่าใช้ได้แล้วครับ นี่กำลังงามเลยครับ แจ่มเลยครับ แต่ถ้าดึงตึงแบบนี้แล้ว แต่ถ้ามันสั้นจังซี่บ่ได้เด้อครับเด้อ จังซี่ก็โอเคพอได้อยู่ คือเว้าง่ายๆ ก็คือ ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันก็ยังบ่โอเคครับ ให้มันเผื่อแหน่จักหน่อย เป็นขนมเปียกปูนมาทางข้างจังซี่ครับ สังเกตตามันนี่ครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่ก็ยังบ่โอเคครับ ให้มันเป็นขนมเปียกปูนยาวมาจังซี่ครับ จังซี่ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่ใช้ได้ครับ เฮาก็ฮู้แล้วว่าเฮาต้องนอนสาม นอนสอง นอนสาม นอนสอง สลับไปจังซี่ ใช้ได้แล้ว เฮาก็เอาแบบนี้ไปเลยครับ คือแรกๆ เฮาอาจจะเป็นการทดลองเล็กน้อยว่า ตอนที่นอนสามทีแรกนี่ครับ เบิ่งแล้วมันอยากแบน เฮาดึงเบิ่งนี่นอนสาม นี่ตามันอยากหี่โพดครับนี่ เห็นบ่ครับ แต่ถ้าเฮามาหม่องนี้ ตามันบ่หี่อะไรครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ แต่บางคนก็มักให้มันแบนกว่านี้นะครับ แต่ผมว่าส่ำนี้พอดี นี่ครับ เห็นบ่ครับ ให้เบิ่งตานี่ แนวระดับนี้ แนวตามันสิมาจังซี่ครับ นี่ครับ นี่ตา คือจังซี่ก็ถือว่าออกแล้วครับ เพราะว่าแหเฮาออกเต็มที่มันก็ ตามันตีออกเต็มที่ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็คือสิพอเข้าใจแล้วนะครับเด้อ ถ้ามันแบนตอนเฮาซูทีแรกนี่ ให้ลองขยับเข้ามานอนหน่อย แล้วก็สลับกับนอนท่อที่เฮาวัดทีแรก อย่างตอนนี้ผมนอนสาม ว่ามันแบนแล้วขยับเข้ามาตาหนึ่ง แล้วมาดึงเบิ่งว่าถ้ามันได้จังซี่งาม แต่ถ้ามันยังแบนอยู่ ก็อาจสินอนเพิ่มอีก สมมติว่านอนสาม อาจจะเป็นสองสองเทื่อ สามเทื่อหนึ่ง ถ้ามันยังแบนนะครับ แต่ถ้าทำนี้ได้แล้ว นี่ครับ หวังว่าคือสิเข้าใจนะครับ ถ้ามันหุ่ม เฮาก็อาจสินอนสามสองเทื่อ แล้วมาสลับนอนสองเทื่อหนึ่ง จั่งซี้ไปเรื่อยๆ ครับ ที่สำคัญคือให้เฮาเบิ่งหม่องนี้ว่ามันได้แล้ว เฮาก็เอาตามที่เฮาว่าได้เนี่ยครับ เดี๋ยวบัดนี้ผมสิให้เบิ่งเด้อครับเด้อว่า ถ้าแบบใดได้บ่ได้ แบบนี้ก็ได้อยู่เด้อครับ แต่ว่าอยากแบนแหน่จักหน้อย แต่ว่าหว่านออกง่ายครับ ก็ถือว่าโอเค มาเบิ่งแบบสองนะครับเด้อ ชูไว้เป็นแบบ นี่แบบนี้แบบเดียวกันที่ผมชูเมื่อกี้ครับ นี่ครับ แบบนี้งามครับ ถ้าเป็นผม ผมเลือกแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ใช้ได้ครับ มาเบิ่งแบบนี้ครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้คือนอนสามล้วนครับ เห็นบ่ครับ ที่เฮาเฮ็ดทีแรกน่ะ ผมว่ามันแบน พอชูมาได้ยาวๆ เลย เห็นบ่ครับ ตานี่ฉีกแผ่แว่เลยครับ ในตานี่ครับ เห็นบ่ครับ เป็นแนวอันนี้ นี่แบนแล้วครับ บ่ได้ครับ แบบนี้คือบ่ได้นะครับ นี่สังเกตตาที่สองนี่ครับ ตาที่สอง สามนี่ครับ นะครับ ฉีกแผ่แว่เลยครับ บ่ได้ครับ แบบนี้ครับ เวลาผูกเพลามันสิหย่อน แล้วก็ที่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเตื้อยปากช้างครับ แบบนี้บ่ได้เด้อ แบบนี้ก็บ่ได้เด้อครับ ตามันฉีกอยู่เป็นประมาณว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ แต่ว่ามันสิเฮ็ดให้แหเฮาหุ่มหว่านบ่ค่อยออก เห็นบ่ครับ เพื่อบางทีเฮาชูไปเรื่อยๆ เนี่ย มันอาจสิหุ่มนะครับ แบบนี้บ่ผ่านบ่ได้เลยครับเด้อ ห้ามเอาแบบนี้ อันนี้เฮ็ดให้แหหุ่มครับ อันนี้ ตัวนี้ผมนอนสองล้วน ให้เบิ่งว่าแบบนี้บ่ได้ครับ ต้องให้ตามันออกมาทางข้างจั่งนี้จักหน่อยนี่ครับ เห็นบ่ครับ มันจั่งสิได้ครับ อันนี้มันออกแค่นี้บ่ได้ครับ ดึงลูกแหให้ตึงแล้วมันออกแค่นี้ ต้องให้นี่จั่งซี้ครับ มันจั่งสิได้ครับ นี่ระดับนี้ครับ บาดนี้เฮามาเบิ่งตัวนี้ครับ บาดนี้ เป็นหยังผมถึงเน้นว่าเวลาชูเนี่ย ให้สายตัวนี้ นี่ครับ มันท่อกับตาแหเฮา หรือเป็นไปได้ให้เหลื่อมๆ ยาวกว่าจักหน่อย เพราะว่าตัวนี้ผมชูให้เบิ่งว่านี่ ถ้าสายมันสั้นมันสิเป็นจั่งซี้ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เวลาดึง ลูกแหนี่บ่ทันได้ตึงครับ สายตัวนี้ตึงก่อนครับ นี่ครับ สายตัวนี้ตึงก่อน เห็นบ่ครับ แม่นเฮาสินอนหลายปานใด ก็เฮ็ดให้แหหว่านบ่ออกครับ เพราะว่าเชือกตัวนี้มันตึงก่อนนะครับ ด้ายมันตึงก่อนนะครับ เห็นบ่ ผมถึงพยายามบอกว่าให้พอดีกับตาแหเฮา หรือถ้าเป็นไปได้ให้เหลื่อมๆ ยาวกว่าจักหน่อยครับ เผื่อไว้ครับ เห็นบ่ครับ นี่ถ้าสั้นมันสิเป็นจั่งซี้ครับ บางคนนี่สู้แหนอนแบบนอนหลาย แต่ไปหว่านแล้วก็ยังหุ่ม บอกหาสาเหตุบ่พ้อ นี่แหละครับ ถึงมันสิบ่สั้นทุกตา ถ้ามันมีสั้นอยู่เรื่อยๆ มันก็สิเฮ็ดให้แหเฮาหุ่มหว่านบ่ออกครับ เคยเจออยู่ครับ ผืนหนึ่งแหรุ่นน้อง บอกพี่หว่านบ่ออก ผมไปเบิ่งนี่นอนสามล้วน บัดนั้นแล้วมาเบิ่ง อื้อหือ แห 3 เซน บ่ถึง 3 เซนดีครับ นอนสามล้วน อันนี้มันสั้นครับ มันเลยดึงให้อันนั้น ทั้งที่จริงน่ะ ลูกแหหลายครับ เหลือจั่งซี้แหละครับ ก็หวังว่าสิเข้าใจเนาะครับเนาะ เอาครับ คลิปนี้ก็คือสิขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามีหยังสงสัยก็เม้นสอบถามมาไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไปตอบ แล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดติดตามให้นำแน่ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ